สวัสดีครับ ผมโตโต้อุดรไวนิลนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันกับ ประตูบานเลื่อนสี่บานของแบรนด์ windsor นะครับผม ตัวนี้เป็น windsor รุ่น Smart Basic นะครับ อย่างที่เคยแจ้งกันไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับว่า Smart Basic ก็คือจุดเด่นอีกหนึ่งตัวของเขาคือ มีบัวประดับวงกบตัวนี้นะครับ เป็นตัวเก็บงาน ดูเรียบร้อยสวยงามนะครับ มาดูการใช้งานของบานเลื่อนสี่บานนะครับผม ครับ นี่เป็นมือจับเป็นระบบการโยกนะครับ ก็คือ เราจะโยกขึ้นนะครับ เพื่อปลดล็อกนะครับ เราเลื่อนออกมานะครับ ครับ การโยกตัวนั้นนะครับ จะมาทำการล็อกตัวนี้นะครับ ข้อดีของเขาก็คือถ้าเปิดไปอย่างเงี้ย การโยกเนี้ยจะโยกไม่ได้ นะครับ จะโยกลงไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่า ระบบตัวนี้ยังไม่ถูกทำงาน ก็คือกดตัวนี้ลงไปการโยกถึงจะทำงานได้ครับ ก็คือปิดบานมาสนิทกัน ถึงจะทำการโยกล็อกได้ นะครับผม นี่คือที่เรียกกันก็คือว่าประตูบานเลื่อนสี่บานนะครับ จริงๆแล้วก็จะเลื่อนได้แค่สองบานตรงกลางนะครับ ด้านข้างก็จะฟิกไว้นะครับ ครับ เรามาดูมือจับด้านนอกครับผม มือจับด้านนอกจับสะดวกมือนะครับ จับง่ายสบาย เลื่อนง่ายสบายนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ หน้างานเราก็จะอยู่ที่ อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับผม มาติดตั้งประตูหน้าต่างให้ ศูนย์ windsor สกลนครนะครับ บริษัทเนเจอร์ศูนย์ windsor สกลนครนะครับ ครับผม ขอขอบคุณทางบริษัทเนเจอร์นะครับ ที่ให้ความไว้วางใจ เรียกใช้งานอุดรไวนิล ให้มาทำการติดตั้งประตูหน้าต่าง windsor ให้ ในครั้งนี้นะครับผม ยังไงติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปจะ ทำการ ยังไงอะสอนการติดตั้ง หน้าต่างบานเปิดนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกันที่ร้อยเอ็ดครับผม ครับ สวัสดีครับ